เปิดปะเปิดปะห้าสิบเก้าเนี่ย เฮ้ยเราได้หมัดว่ะคุณดู สำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับผมเนาะก็ แจกสามร้อยเพชรแบบฟรี โอเคครับต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nomoxy Gamer ซีกันเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะผมนะครับผม จะมาสุ่ม skin ปืนไม่ใช่ skin skin ปืนหาอะไรมันเป็นเอ่อ skin หมัดนะครับผมนะ skin หมัดครอปบ้านั่นเองสำหรับใครนะครับที่อยากได้เพชรฟรีสามร้อยเพชรเนี่ยเพียงกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการเติมให้นะครับผมนะโอเค ก่อนอื่นนะครับผมนะก็กิจกรรมเข้าตอนสิบโมงตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วนะครับผม โอเคถ้าบอกใครที่ไม่มีเพชรนะครับเพียงกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับผมนะโอเคเนาะก่อนอื่นมาดูทางด้านของหน้ากิจกรรมกับเอ่อหน้าของ นี่ ของหมัดนะครับเป็นประมาณนี้ค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวเลยนะครับผมนะนี่ ของอย่างสวยคนดู แบบนี้นะครับผมนะโคตรสวยอะ ตอนนี้ก็อยู่ในรหัสไก่ที่เพิ่งสมัครเลยนะครับเราจะมาดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราขอเข้าไปที่หน้ากิจกรรมกันเลยนะครับผม โอเค เราจะมาดูหน้ากิจกรรมนะครับหน้ากิจกรรมได้ข่าวว่าน่าจะเป็นแบบคล้ายๆคาบุกินะครับโอเคเป็นประมาณนี้นะครับผม ของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะมีชุดเซตด้วยเนาะ มีกระทะมีท่ากระโดดนะครับผมแล้วก็ ไอ้พวกตั๋วแล้วก็ไอ้กล่อง skin ปืนนะครับผมนะโอเค วิธีเล่นนะครับผมนะให้เรานะครับเพิ่มโอกาสได้ฟรีหนึ่งครั้งแรกนะแต่ครั้งแรกแล้วแล้วก็ แบบหมุนธรรมดาเนี่ยสามสิบเก้าเพชรนะครับแบบ หมุนเอ่อ มีโอกาสมากขึ้นเนี่ยหกสิบเพชรหรือว่าห้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมนะ เดี๋ยวเรากดฟรีเอ่อเพิ่มโอกาสไปเลยนะครับผมโอ้โหเราได้ปานกลางว่ะไอ้ทางด้านของ โอกาสน้อยนะเดี๋ยวเราลอง เปิดไปเลยนะครับ โอเคได้เป็นทางด้านของตัวอันนี้มาเนาะ อันนี้ใช้เป็น สิบเก้าเพชรนะครับผม โอเคแล้วเราก็เปิดไปเลย ปึ๊บโอ้โหเราเราเราลองไม่เปิดหินนำโชคมากนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดไป โห เราลองรีกิจกรรมก่อนแป๊บ เราจะได้หรือเปล่านะครับ ลองลองดู โอเค ก็คือถ้าเราเปิดทางด้านของอันนี้น่าจะเป็นหมัดหรือเปล่าเนาะ เราลองเปิดปะเปิดปะห้าสิบเก้าเนี่ย เฮ้ยเราได้หมัดว่ะคุณดู ยีด โคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยใช่เหรอวะ เฮ้ย ได้ง่ายหรือว่ามันล็อกวะเฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ โอเคเราได้กันมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับหมัดนะครับเพียงสองร้อยเพชรเท่านั้นโอ้โห โคตรเฟี้ยวคนดู ใช่มันมันได้ง่ายไปบอกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเราลองสุ่มเอารถกันด้วยนะครับผมโอเคเรากดไปที่ใหม่เอ้าอยู่ไหนวะ เอ้า นี่โอเคเอ้า โอเคเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะครับผม น่าจะล็อกหรือว่าไม่ก็แบบ มันมันอาจจะได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองกดไปที่ เราลองกดไปธรรมดาดู ได้ skin ลอโบมา โอเค โอเคหมดแล้วนะครับเพชร <laughs> โอเคเราก็ได้เป็นทางด้านของอะไรมาบ้างเรามาดูกัน กล่องพวกนี้เนาะแล้วก็ หมัดของเรานะครับผมโอเคสำหรับใครที่อยากได้เพชรนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับผมเนาะก็ แจกสามร้อยเพชรแบบฟรีๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงลากันไปก่อนนะครับผม